อ่าวันนี้มีนกเพนกวินอยู่สามตัว นะ เพนกวินที่หนึ่งนะนั่งรถนะคะ ชื่อเพนกวินยาหยี เพนกวินตัวที่สองชื่อว่าเพนกวินญาญ่านะคะ ใส่เสื้อลายลายมีหมาบอกบอกเพนกวินตัวที่สามชื่อว่าเพนกวินซากุระนะคะใส่ชุดสีฟ้าเอลซ่านะคะกำลังเดินเพนกวินอยู่นะคะ ตอนนี้เพนกวินยังไม่อื้อนะคะ เดินไปมานะคะ เพนกวินนะคะ เพนกวินโอ้ เพนกวินเดินไปแล้วนะคะ เพนกวิน อืม ความสุขของเขานะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
เอาอีกดูดู
ไหนเพนกวิน เพนกวินตัวที่สองเพนกวินญาญ่านะคะกำลังเดินมานะคะหยุด
ไม่อันนี้ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งอื้อด้วยค่ะ ตดด้วยเพนกวินตัวที่สองโอ้ อ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะเพนกวินบ๊ายบายมาดูแล้วมาดูแล้วมาดูแล้ว
น้องหยีอยู่ อันนี้ ตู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 
ญาญ่าเดินท่าเป็นเป็ดหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนกินทั้งหลายค่ะ ก็ออกมานำเสนอ อันนี้แพทพินนกสตรอเบอรี่เค้ก จะรับไปแล้ว